วันนี้มารู้จักสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่า The Flower in Your Head นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยววาดให้ดูนะ ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้ เท้าของมันกับเท้าตัวอะไรบางอย่าง มันก็จะคล้ายกับตัวอะไรบางอย่างที่คุณเคยเจอกับมัน ซึ่งมันเคยเป็นวัตถุที่มีเรียกว่า SCP-338 นั่นเอง มันก็จะออกมาประมาณนี้แหละ แต่ขอบอกไว้เลยนะ ว่าถ้าไม่ดูจะไม่ทำคลิปใหม่เล่า เพราะวันนี้ก็จะมีสัตว์ประหลาดพวกตัวนี้ D17 ก็ออกมาได้เลยนะ The Buffer ก็ได้ ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ อย่าว่าตามด้วยนะ ว่าตามด้วย เพราะมันตัวขนาดใหญ่ มีแขนเยอะด้วย มันชอบกินเลือดมนุษย์เป็นอาหารนะ แล้วเอาเชือกผูกไว้ ที่แขน แล้วก็ ผูกคอคนไว้ เริ่มจับว่ามันเคยกินเลือดเป็นอาหาร ไปสัตว์ประหลาดต่อ ตัวต่อไปคือ Eager Anti หรือ SCP-0567 วันนี้ก็จะมาวาดให้ดูอีกแล้วนะ หรือจะเรียกว่าโอไซเบิลก็ได้ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะ เอ้ย ก็มีชัดเดียว เดี๋ยวเราต้องมีชัดอีกแล้ว ชัดอะไรยังเลย โอเคชัดแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ต่อไปมันก็จะเป็น ว่าคล้ายๆเหมือนปลาดาว ลองดูดิ มันคล้ายกับหมูมากเลยนะ ดูดิ มีแขนที่คล้ายกับแขนมนุษย์ ลำตัวหอมมาก แต่ขาเรียวยาวมากที่สุด พวกมันไม่ได้คลอดลูก ไม่ได้ทำอะไร แต่พวกมันใช้งาน นี่เสร็จแล้วครับ ตัวต่อไปมีชื่อว่า The Giant อะไร The Giant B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  T Head Siren Head เฮ้ย ตัวนี้เขาบอกว่า โคตรน่า เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะ ขั้นแรกมันก็จะมีแขนเป็นร้อยร้อยร้อยอัน โอ้แขนทั้งหมดสามารถทำอะไรก็ได้ ส่วนหนวดสามารถเพิ่มร่างกายให้ใหญ่ขึ้น มันมีแขนที่ใหญ่มโหฬาร มีปีกที่ใหญ่มโหฬาร อะไรมันก็ใหญ่เท่าโบราณไปหมด โบราณเขาบอกว่ามันมีปีกขนาดใหญ่ที่สามารถกินอวัยวะคนได้ มันมีปากทั้งหมด4ปาก ไม่ใช่ มีปากทั้งหมด3ปาก แล้วพวกดวงตานี้ก็เป็น มันไม่เป็นมิตร มันดุร้าย ตัวต่อไปมีชื่อว่า Head Rock Fire Ender ตัวต่อไปมีชื่อว่า The Siren Dark Great นั่นเอง มันมีหัวทั้งหมด6หัว แล้วมีขาที่กล้ามแข็งแกร่งแล้วปีนตึกได้ คอของมันเรียวยาวมาก ถ้าคอของมันสามารถทำอะไรก็ได้ มีแขนผสมร่างกายกับปากกา เขาบอกว่ามันเป็นตัวสีแดงที่งดงาม มันปีนตึก ปีนตึก แล้วก็ถือคนไปด้วย ร่างกายของมันเต็มไปด้วยเลือด และก็อวัยวะของมนุษย์ ตัวที่4มีชื่อว่า E of Giant Lion มันคือตัวผู้ที่ใหญ่มโหฬาร เขาบอกว่ามันเต็มไปด้วยหมอก แล้วมีความสูงประมาณเมตร10ร้อย สูงประมาณเท่าคอ และแต่คอของมันเรียวยาวมาก เหมือน Breaking News ที่เราพูดไป และตัวสุดท้ายนั่นก็คือ Waffle Ender ใหญ่ประมาณ1 ล้านกิโลเมตร มันใหญ่ที่สุดในโลก คล้ายกับ Breaking News แต่จะมีฟัน และก็หัวโดนัท2อัน มีปากที่แหลมคม ข้อมูลของมันน้อยมาก มันส่งเสียงดัง เหมือนไซเรน มีปีก และทำไมต้องชื่อนี้ ก็เพราะว่ามันเสียงดัง เสียงคล้ายๆกับเสียงคนโดนคอขาด จบไปแล้ว บ๊ายบาย